ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง
เฮ้ยมันยังไม่มายังไม่มา
PEU เพื่อนน้องไม่มา อยู่กับช่อง PEU ฟัง 0.8
ฟ้า มันน่ารักลงคลิปในการ์ตูนปะ
EP ที่3นั่นเองเนาะใช่ไหม EP ที่3
ใช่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 
EP ที่3นะครับ เฮ้ยไม่ใช่ดิ EP ที่5พูดผิด EP ที่ 5ก็อยู่ตรงเหมืองอ่ะ
อยู่ไหนอะ ทำไมไม่เห็นชื่ออะ
ค้างอยู่หรือเปล่า เราไม่ได้กดชิปด้วย ตอนนี้ก็คือ
คือว่านะแล้วก็มาดูคลิปพวกเราใช่ไหมไอ้ที่พวกเราเพิ่งทำเนี่ย ไอ้ที่พวกเราทำเสร็จแล้วเนี่ย อันนี้ที่พวกเราทำเสร็จแล้วก็ลงคลิปใช่ไหม
เฮ้ยเจอ redstone แล้วทุกคน โอ้
ใช่เปล่า ลงคลิปแล้วก็มาดูกัน
เฮ้ยพี่เอาที่ขุดเหล็กมาดิ
ไอ้พวกลงคลิปแล้วก็ไอ้นี่ใช่ไหม ก็ดูใช่ไหม ดูในทีวีอ่ะ
ตอนนี้เจอ redstone แล้วอ่ะ แล้วก็เจอถ่านด้วย
เอาไฟไปให้ ว่าไป
มันจะมีทางแยกอ่ะ ไอ้ตรงนั้นอ่ะ
โอ้จะมืดอีกแล้ว หา
เมื่อกี้เปิดซ่อนแอบนะ เอาที่ขุดไอ้นั่นมาด้วย เอาที่ขุดเหล็กมาด้วย
แม่ไฟไปหมดแล้วเหรอ
ยัง
หายไปหมดเลยอ่ะ ไม่มีใครปักไฟบ้านเลยเหรอ ไม่ใครปักเลยวะ อ๋อ ปักไฟวะ
อะไร
มาปักอะไรกันเนี่ย ปักข้างล่าง
เจอ bedrock อีกแล้ว
ไม่เจอเพชรมั่งเลยเหรอ
เจอแต่ bedrock อะ เจอทองละ เอาที่ขุดเหล็กมาดิ
ที่คุณเด็กพัง
เอา
ไปทางไหนวะ
อุ้ยโฆษณา
กูจะตายเลย
ทำไม ตายแล้วเหรอ
ตาย
ไม่เป็นไร ก็เกิดใหม่ได้ เฮ้ยเจอเด็กแล้ว แค่นี้
ไอ้เหี้ย เจอไหนวะ
เจอเหล็กแค่นี้เองอะ เจอทอง
มองไม่เห็น
ก็รอแป๊บหนึ่งดิ เจอทองโคตรเยอะ
อยู่ ตายเลย
นี่ไงมันจะมีตรงเนี้ย
อยากเก็บของแล้วนะ ใช่ไหม อ๋อ
เดี๋ยว มันจะมาขึ้นเป็นไงวะ
เราเก็บของไม่ได้เลยอะ
ค้างก็ได้
ก็มันขยับนี่
เดี๋ยวข้าให้ตายเลย
ดูดิ
อาหารเฮ้ยอ๋อเจอเราเจอเหล็ก9อันแล้ว อุ้ย โดนอะไรวะพี่
นายมาขุดเจออะไรวะเนี่ย
อุ้ย ตีแล้วทำไม
ยังไม่ได้ตี ตีค่ะ
อ๋ออาหารหมด อาหารหมด งงเลย ท้องได้มาแล้วนะแล้วก็เอา เหล็ก9อัน
เดี๋ยว
แก้วเสียงของเขามันเป็นแก้วที่หนึ่งหนูก็เลยเชื่อว่าหมายเลข6คุณเอเนี่ยเสียงเพราะมากยืนยันว่าเพราะ
เยอะกระตูน
ปรัง อุ้ยโฆษณาอีกแล้ว
ตาย นั่นไง
เอาตายเหรอ
ยังไม่ตายแต่ใกล้ตาย
<laughs> อะไรวะเหรอมันใครวะ เห็นไหมเราก็ไม่ชอบเองแบบเนี้ย เราก็เลยให้เองทำอ่ะ ก็เองอ่ะชอบให้เราเป็นขนาดที่เรา
บักอะ อยู่ไหนอะ
เดี๋ยวกูไปหา
บักมานะ
เฮ้ย ปิดเลย
ถ่ายคลิปอยู่
สองคนเนี่ยเลิกเลย
ถ่ายคลิปอยู่แป๊บหนึ่ง ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะ ใช่ไหม ก็บ๊ายบายบ๊ายบาย